สวัสดีช่วงแดดร่มลมตกนะคะวันนี้เรามาปลูกถั่วลิสงกันครับ มาดูขั้นตอนการขุดหลุม
เป็นผู้หญิงหรือเป็นผู้ชายคะเนี่ย
ได้ยินไหมคะ เสียงแมงเม่า ได้ยินไหมคะ เสียงอะไร ตอนนี้นะคะ เห็นไหมคะ สวยงามมาก เราจะมาหยอดถั่วลิสงในแปลงข้าวโพดกันนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูตั้งแต่ขั้นแรก สวยงามมากเลย ก็นี่ขุดหลุมไว้ก่อนเลย แล้วก็จะฝังนะคะ อันนี้เป็นข้าวโพดข้าวเหนียวนะคะ ขาวแต้มม่วงจ้ะ เดี๋ยวมาดูกัน นี่มีเด็กเลิกเรียนมาและขยันมากๆเลย เดี๋ยวคุณครูเพนจะให้เกรด A เลยนะคะ
ก็เพนนั่นแหละเอาเกรดศูนย์
เขาจะให้เกรด0ป้าเพนด้วยนะ ร้องไห้ได้ไหมอ่ะ
ไม่ได้
ก็เดี๋ยวมาสัมภาษณ์สาวน้อยตัวเล็กกันนะคะ หนูทำอะไรคะ
เดี๋ยว
หยอดอะไรคะ
อย่าทัว
ขาด้วย
ถั่วอะไรลูก
ค่ะพี่สัง
หนูอยู่โรงเรียนอะไรคะ
บ้านลานเต้
อ๋อ วันนี้มาช่วยคุณแม่เหรอคะ หนูจะคิดค่าแรงยังไงคะ
ไม่คิด
ฟรีเลยเหรอเนี่ย
ไม่ฟรีจะเอาเงิน
เอาจะเอาเงินด้วย อย่าเพิ่งอายถั่วต้องหยอดหลุมละกี่เม็ดคะ
2 ถึง 3 เมตร
2 ถึง 3 เมตร เพราะอะไรถึงหยอด 2 ถึง 3 เมตร
ใครจะไปรู้
ไม่รู้
ไม่รู้หนูไม่ใช่ป้าเพ็ญ
หนูไม่ใช่ป้าเพน <laughs> โอเค หนูก็ไม่ใช่ป้าเพนอยู่แล้วไปไม่ถูกเลยค่ะ ก็วันนี้นะคะ พามาชมบรรยากาศตอนเย็นๆกันวันนี้
เรียนทำไมไม่ปลูกตอนเช้าเลย
คุณขา คุณมาดูสิคะ <laughs> เม็ดถั่วของคุณมันกระโดดออกนอกหลุมค่ะ <laughs> เนี่ยค่ะ คุณต้องทำอะไรให้เรียบร้อยนะคะ โอเค เอาตีนกลบเลยค่ะ <laughs> อีกอันนึงค่ะ คุณไม่อยู่ในหลุมเลย
อย่ามากวนประสาทของฉัน
<laughs> อย่ามากวนประสาทของฉัน ฉันไปก็ได้วะ การนี้ค่ะ จะประมาณนี้แหละ ช่วงเย็นๆเนาะ ตอนนี้ไม่ร้อนค่ะ ดูเซียนขุดหลุมนะคะ
ร้อนแล้วร้อนมากร้อนร้อนมากเลย
<laughs> เซียนเจอป่าไฟค่ะ ดูเด็กน้อยเราดูเด็กน้อยเก่งมากๆเลยมาช่วยแม่ทำงานตอนเย็นเนาะ ทำเอาสนุกทำเอาความสุขเนาะคงไม่ได้ทำเอาเงินหรอกเนาะ
เอา
อ้าว ทำเอาเงินด้วยนะ
จ้ะ
โอ้
เอาจากป้าเพ็ญ
เอาจากป้าเพ็ญไม่ได้เอาจากแม่นะคะ
ไม่ได้เอาจากแม่เอาจาก
ดูข้าวโพดค่ะสวยงามมากเลยค่ะมองไปแล้วสวยเลย
สวยเพราะแม่ปลูก
สวยเพราะแม่ปลูกค่ะว่า ป้าเพ็ญต่อสายปลูกเมื่อยกับตายว่าแม่มันปลูกเนาะ โอเคค่ะเย็นๆล้อเล่นกับสาวน้อยนะคะขวัญใจชาวไร่ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ